ข้าวช่วง EP 2นะครับก็เริ่มต้นโดยการเดินสายไฟนะครับ นี่นะครับ <coughs> เดินสายไฟนะครับลอดใต้แผงคอนะครับมาทางนี้นะครับ เดินไปนะครับขาว่างนะครับซับขึ้นบนนะครับ มาเลยด้านบนกันนะครับ แยงมาตรงนี้นะครับ นี่เดี๋ยวใส่แบตนะครับตรงนี้ ตัวเมียนะครับ ใส่หลงเต้าตัวนี้นะครับ ใส่สั้น <laughs> เดี๋ยวต่อไม่นะครับ ไปท้ายนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เก็บสายไฟเนียนๆ พอเดินสายไฟเสร็จนะครับเราก็ใส่ไฟท้ายกันต่อนะครับ แล้วก็ต่อกันที่ไส้เล็กท้ายนะครับ พอใส่เล็กท้ายเสร็จนะครับเราก็มาประกอบฝาเครื่องกันต่อนะครับ มันใส่ขาล็อกได้ต่างเพนเลยนะครับอันนี้ใส่ง่ายๆมากนะครับ แล้วก็ไปใส่ชุดเบรกล่างต่อนะครับ แล้วก็ประกอบชุดประกับนะครับทางซ้ายทางขวานะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ มาประกอบถอนะครับ อันนี้ต้องใช้ผู้ช่วยนะครับเพราะว่า ถอมันค่อนข้างหนักนะครับ นี่นะครับ การประกอบรถนะครับบอกเลยนะครับ เมื่อเดียวผมเจอปัญหาแล้วนะครับต้องเรอซึ่ง ประกอบไม่นะครับเพราะว่ามาใส่ถังน้ำมันหลังเผือนนะครับ อันนี้พิษนะครับ อันดับแรกนะครับถ้าเรารื้อหมดถูกชิ้นส่วนนะครับ ช่วงล่างนะครับเราต้องประกอบถังน้ำมันก้อนครับใส่ถังน้ำมันก้อนเพื่อนเลยนะครับเพราะว่า มันจะมีน็อตนะครับที่อยู่ตรงนี้ นี่น็อตตัวนี้ที่เราต้องยึดนะครับเป็นตัวเมียนะครับอยู่บนสายกรองนะครับ ซึ่งเมื่อเดียวผมมันใส่สายกรองก้อนซึ่งใส่ถังน้ำมันหลังเผือนนะครับยึดไม่ได้นะครับ ต้องทอดไม่นะครับใส่ถังน้ำมันก้อน ซึ่งคอยมาใส่ สายกรองนะครับทีหลังนะครับ คอยมาใส่สายกรองทีหลังนะครับ ซึ่งการคอยใส่บางคนล่างนะครับตามไปนะครับเพราะว่าสายกรองเนี่ยมันต้องยึดน็อตตรงนี้กันนี่นะครับ นะครับแต่ก่อนเดี๋ยวจะมาใส่จุดนี้นะครับเราต้องแขวนเครื่องขึ้นไปก่อนนะแขวนเครื่องขึ้นไปก่อนกันนั้นใส่คาบูไม่ได้แล้วทีหลังนะครับ นี่คือเคล็ดลับนะครับบอกไว้ก่อนเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ต้องหลายมาจากการ ที่ว่าเราทอดนั้นให้หลังเผือนก็ใส่อันนั้นก่อนเผือนนะครับแต่ว่าผมลืมนะครับ คืนนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ คอยใส่ชุดสีต่อเช้าแล้วนะครับ และ EP นี้จบแล้วนะครับ ฝากติดตาม EP 3 ต่อกันนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับช่างน้อยๆ นะครับ คนนี้กันนะครับ มือใหม่นะครับ สมัครเล่นนะครับ ฝึกทำนะครับ ขอบคุณครับ